เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่งเผาเลย
เผาอะไรเหรอ
ดูบอลเนี่ย แม่งมาครั้งนี้โคตรคุ้มอ่ะ
เมืองทองยูไนเต็ดกับ การท่าเรือไทยอ่ะ
เออ เมืองทองหนองจอกใช่ป่ะเอ้ยไม่ใช่ไอ้นั่น ไอ้
เมืองทองธานียูไนเต็ด
เมืองทองกับไอ้ เมืองทองยูไนเต็ดกับการท่าเรือใช่ป่าวะ
ไม่ปวด
เมืองทองยูไนเต็ดกับการท่าเรือแห่งประเทศไทยใช่ป่าวะเออไม่รู้อะ ถ่ายทอดสดจากเอ้ยเอาละ